มันก็เป็นความคับข้องใจที่เรามีแต่แรกกับ เราอยากจะ วาดภาพที่มันพูดถึงเรื่องราวในชีวิต ให้ได้แบบกว้างที่สุดตั้งแต่การที่เราเปลี่ยนมาใช้สีกัวอาชเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าขนาดของสีน้ำกระดาษที่มีขายนะมันยังไม่จุใจอ่ะ คราวนี้ ไอ้ความคาใจตรงนี้ลึกๆเนี่ย มันก็ยังอยู่พอเราวาดไอ้สีกัวอาชไว้สักปีกว่าๆเราก็รู้สึกว่า มันต้องใหญ่กว่านี้อีกคือมันเป็นเหมือนกับมันมีแรงขับอยู่ข้างในว่าต้องใหญ่กว่านี้ คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนมาวาดสีอะคริลิกซึ่งเป็น สีที่เราไม่เคยใช้มาเลยเพราะว่าเวลาคุณเรียนใน โรงเรียนศิลปะเขาก็จะเรียน oil ใช่ไหมครับเพิ่งรู้ครั้งแรกจากการทำจริงๆว่าสีอะคริลิกมันเป็นยางสังเคราะห์ คือมันให้ผลที่ จริงๆแล้ววาดยากอะใช้คำว่าวาดยากเพราะว่าเรา ติดกับ aesthetic ของงานจิตรกรรมแบบยุโรปซึ่งมันเป็น oil เนาะคราวนี้มันก็จะมี เสน่ห์อีกแบบนึงมันไม่ได้พบเลยอย่างฉับพลันมันมาเข้าใจเรื่องนี้ ในตอนหลังนะครับตอนที่ผมวาดใหม่ๆเราก็วาดเหมือนสีกูอาชหรือสีน้ำที่เราใช้นั่นแหละก็คือเราวาดลงไปเลยคราวนี้ เรื่องมันโอเคหมายความว่า ภาพที่เราวาดออกมาเนี่ยโดยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็ตอบสนองเรื่องในใจของเราได้แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ประสบการณ์การเห็นของเราที่เราอยู่แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราเลยไม่เข้าใจมันจริงๆว่าตัวเอฟเฟกต์มันควรจะเข้มข้นได้มากกว่านั้นผมคิดว่ามันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือมันเริ่มมีภาพของผู้หญิงเนี่ยชัดขึ้นมา มากกว่าสมัยก่อนนะครับอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่มันอยู่ในงานผมมาตลอดเลยก็คือเรื่อง ให้การซึมซับจากโลกธรรมชาติทะเลท้องฟ้าเมฆมหาสมุทร สัตว์อะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราก็วาดในลักษณะที่ไม่เคยมีสเก็ตแล้วก็การวาดผู้หญิงการวาดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการวาดจากความทรงจำความทรงจำนี่หมายถึงว่าสิ่งที่มันซึมอยู่ในตัวเรานะครับไม่ใช่ว่าเราจำเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ใช้ความรู้สึกก็วาดออกมาเป็น รูปร่างคนเต็มตัวบ้างอยู่ในท่าทางต่างๆบ้างแล้วก็มันมีบางชุดที่อยู่ในงานชุดนี้ที่เราใช้ภาษาของท่าทาง นะครับท่าทางแล้วก็ ความรู้สึก ภายในที่มัน อาจจะเป็น ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับมาใช้ในการวาดเพราะฉะนั้นภาพชุดนี้มันจะมีบางส่วนที่มันมีลักษณะคล้ายๆเป็น expressionism หน่อยๆแต่ว่าไม่ใช่ท่าทีการวาดในภาษาแบบของพวกยุโรปนะครับมันเป็น คำว่า expressionism ก็คือมันเป็นการแสดง ความรู้สึกผมพบเทคนิคของ การไปเอา tar หรือว่าไอ้ flint coat นะครับคนไทยเรียกว่า flint coat เอามารองพื้นแล้วก็บังเอิญว่าโชคดีมันใช้กับ สีชนิดนี้ได้แต่ใช้กับ oil ไม่ได้นะครับถ้าใช้กับ oil มันก็จะผสมกันแล้วมันก็จะพัง อันนี้ มันก็มีอิทธิพลมาจากการที่เราไปเห็นโชว์หนึ่งของมิเกลบาเซโลที่ เคียวโกะแกลเลอรี่ทีนี้โชว์นั้นมันทำให้เราชอบมากเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเกิดมาเราไม่เคยเห็นงานในสไตล์ที่เขาเรียกว่า textural painting มาก่อนทีนี้พอเราเห็นของจริงแล้วมันประหลาดมาก เพราะว่าหลายชิ้นของเขาเนี่ยเขาไม่ได้วาดแบบ painting แบนๆบางทีเขาทำเหมือนผิวถ้ำเลยอ่ะเป็นโค้งว้าวเข้าไปโนนขึ้นมาเหมือนกับว่ามันมีการ ใส่ขอนไม้ไว้ข้างหลังแล้วก็เอาผ้าใบคลุมอะไรแบบนี้หรือว่ามันมีการยืดให้เป็นหลุมเข้าไปซึ่งมันประหลาดมากเพราะเราก็ไม่เคยไปดูงานในถ้ำของตะวันตกที่มันดังๆนะครับ อันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากอันเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะเหมาะกับเราเราก็เลย มั่วเลยว่าเราจะทำผิวยังไงดีเตรียมไว้สำหรับก่อนการวาดสีอะคริลิกเพราะว่าสีอะคริลิกความเป็นยางสังเคราะห์ของมันเนี่ยจริงๆแล้ว ในช่วงเวลานั้นนะครับมันไม่เหมาะกับ ไอ้อารมณ์ที่เราอยากจะแสดงออกจริงๆคราวนี้ผมก็ ทำให้ผิวมันหยาบที่สุดก็ขึงผ้าใบแล้วก็ไปซื้อผ้าใบเบอร์หยาบที่สุดมาแล้วก็แปะลงไปแล้วก็เคลือบ flint coat ด้วยการลงพู่กันให้มันเป็น texture ไว้ก่อนแล้วเราก็วาดลงไปพอวาดลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็วาดต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ผมเป็นคนชอบดูหนังสือคราวนี้มันก็มีหนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์ที่มันเป็นรูป งานประติมากรรมของยุคโบราณเป็นพวกเอสเท็กหรือพวกอะไรแถวๆนั้นอ่ะมันเป็นรูป เป็นบรอนซ์แล้วก็เจาะรูตาแล้วเรารู้สึก มันโดนเลยอ่ะแล้วเราก็เอามาวาดให้เป็นคนแทนนะครับมันก็เริ่มมาจากตรงนั้น มันมีความทรงจำในวัยเด็กตอนนั้นเราก็เริ่มวาดเด็ก เด็กเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราใช้วิธีการวาดที่มันโยงกับยุคปัจจุบันก็คือเราไปถ่ายรูปเด็กในชุมชนผมอยู่ในซอยผมมีชุมชนที่ผมสนิทผมก็ถ่ายรูปเด็กเยอะมากครับเป็นพันๆอ่ะในวันที่เราหยุดทำงานเราก็จะไป เล่นกับเขาอะไรแบบนี้นะแล้วเราก็จะถ่ายรูปเขาเขาก็จะเป็นใส่กางเกงนักเรียนถอดเสื้ออย่างเงี้ยเราก็บอกให้ช่วยถอดเสื้อหน่อย อย่างเงี้ยเขาก็เราก็ให้เขาโพสท่าต่างๆแล้วเราก็ถ่ายเก็บถ่ายเก็บถ่ายเก็บแล้วเราก็เริ่มวาดรูปเด็กพวกนี้นะครับแล้วก็เริ่มวาดหมาตัวหนึ่งเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งเขาเลี้ยงหมาแล้วมันออกลูกหมาขาวสีขาวมันน่ารักไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมิตร คราวนี้พอมันออกลูกมาครอกหนึ่งแล้วเราก็ไปเล่นกับมันก็รู้สึกรักมันอ่ะ แล้วก็เอามันมาวาดแล้วมันก็ค่อยๆไปคราวนี้เราก็ไปเขาดินไปวัดบวรไปถ่ายรูปเต่าไปเขาดินไปถ่ายรูปสัตว์ไปฟาร์มจระเข้คราวนี้เหมือนกับว่า เราเริ่มมีสัตว์เข้ามาผสมปนกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นเหมือน ทิวทัศน์นะครับผมจะวาดรูปรวมๆแล้วมันจะดูเป็นภาพทิวทัศน์เสมอประมาณปี 1995 ที่ผมเปลี่ยนมาลงพื้นด้วยฟินโคนนะครับแล้วผมก็เหมือนกับว่าเราพบว่าเหมือนเราวาดสีน้ำช่วงโน้นนะครับ เราพบว่าเราวาดรูปได้ดีที่สุดในชีวิตช่วงนั้นนะครับผมวาดรูปได้เร็วมากแล้ววาดได้เยอะแล้วก็วาดได้ดั่งใจอ่ะอันนี้ พออันนั้นมันยาวนานไปสัก 2-3 ปีมันก็เริ่มมี ความกระหายแบบผมคิดว่า painter เป็นทุกคนคุณอยากจะ เหมือนนักเขียนนะควรจะต้องเขียน นวนิยายที่มันใหญ่ระดับที่มันเป็นโคตรมหากาพย์ เราก็เริ่มขยายขยายขยาย แล้วก็สตูดิโอมันก็มีข้อจำกัด มันก็ทำเฟรมสูงได้แค่2เมตร60ผมก็ทำเฟรมสูง2เมตร60แล้วบางทีก็ต่อกัน4ชิ้น5ชิ้น5เมตรก็มีความยาวนะครับอันนี้ก็วาดแต่พอวาดพวกนั้นได้สัก 3-4 รูปมันก็ว่าโอเค เราทำได้แล้วเหมือนกับว่าเราอยากจะคิดว่าเราทำรูปมหากาพย์ทำได้ดีสักแค่ไหนแล้วเราก็ทำได้แบบที่เราเชื่อว่าเราทำได้ดีคราวนี้มันก็เลยก็โอเคมันก็ หลังจากเอาออกไปแสดงถ้าพักมันก็ค่อยๆลดลงมาขนาดก็ลดลงมาตามสภาพที่เราคิดว่าเราวาดแล้วเราพอใจกับมันมากที่สุดก็เหลือประมาณ2เมตรอะไรแถวๆนั้น เพราะเราชอบฟอร์มเราวาดรูปเราก็วาดเป็นฟอร์มอยู่แล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Impressionism พวกนั้นจะวาดแสงและบรรยากาศและเวลาที่เปลี่ยนแต่เราเนี่ยเราวาดฟอร์มแล้วก็โลกภายในคราวนี้มันก็เลยมีงานประติมากรรมอยู่ส่วนหนึ่งมันเป็นภาพจำที่เราชอบมากอะ งานประติมากรรม ที่ The River ของเขาอะนะครับของอลิไทยไอ้ The River ของ ศิลปินฝรั่งเศสคนนี้มันเป็นงานที่ประหลาดมากเป็นชิ้นเดียวในชีวิตของเขาที่เขาทำแบบนั้นงานของเขามันจะนิ่งเพราะเป็นพวกสายคลาสสิกที่คำว่า sculpture ต้องนิ่ง แต่คราวนี้อันนี้มันเป็นงานที่ถูกว่าจ้าง เขาก็แบบว่าเหมือน ใช้ภาพอุปมาเป็น หญิงสาวนะซึ่งถูกแทงจากด้านหลังมันก็เลยแอ่นอย่างเงี้ย แต่ว่าคราวหลังอ่ะมันไม่รู้ยังไงเหมือนเงินมันของผู้ว่าจ้างอ่ะมันหมด เพราะอันนี้มันเขาทำนานมากแล้วกว่าจะได้ หล่อจริงเนี่ยก็อีกหลายปีถัดมาคราวนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเรื่องมาเป็น เหมือนกับเป็นพระแม่คงคาการทำให้เป็นงานส่วนตัวนะครับเช่นถ้าการติดตั้งที่โมมาจะเห็นว่าเขาทำน้ำให้ด้วยอย่างเงี้ย The River เป็นชิ้นหนึ่งแล้วก็งานที่ทำไม่เสร็จของมิเกลันเจโลก็อันที่มันทำไม่เสร็จคือยังไม่ได้ขัดให้เนียบอ่ะอันนั้นมันก็จะเป็นภาพที่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นกวีนิพนธ์อยู่ข้างในสูงมาก ทีนี้ไอ้ชิ้นเนี้ยมันก็สอดคล้องกับการที่เราช่วงนั้นน่ะผมวาดภาพผู้หญิงละ ค่อนข้างชัดนะคราวนี้มันเป็นท่าทางที่สวยงามมากๆสำหรับผมมันเป็นท่าทางที่สวยจริงๆอ่ะแล้วเราก็ชอบเราก็เลยเอามาวาดเลยเหมือนกับว่าเอ้ยมันก็ปิ๊งออกมาเลยว่าเราต้องวาดภาพนี้แล้วก็วาดเขานอนแต่ว่าเราก็สวมเสื้อผ้าให้เขานอนอยู่บนฟูกนะครับ ตอนนั้นฟูกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมใช้บ่อยมาก มันเป็น รูปสัญญาที่ความหมายทุกอย่างของมันอ่ะมัน เหมือนกับว่า มันเป็นกึ่งความรู้สึกกึ่งความเข้าใจว่าฟูกเนี่ยมันเปรียบเสมือนเหมือนเตียงนะครับเหมือนเราเกิดมาบนเตียงเรานอนทุกวันบนเตียงเราฝันเรา happy เรามีความสุขความทุกข์เรามีเพศสัมพันธ์เรามีความรักอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมัน ชีวิตมนุษย์เราอยู่บนเตียงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเตียง มันควรจะหรือว่ามันสามารถเป็น รูปสัญญาอันหนึ่งที่ มันสะท้อนหรือว่ามันพาดพิงถึงความรู้สึกความหมายความจริงบางอย่างที่มัน เป็น แก่นแท้ที่สำคัญของการใช้ชีวิตของเราผมก็วาด ฟูกกับผู้หญิงแล้วก็มี บางทีก็มีไหเนาะ ไหก็ เพราะว่าเราเรียนหนังสือมาแล้วเราก็พบว่าในไซต์ทางโบราณคดีของโบราณ มนุษย์จะฝังอะไรบางอย่างที่ใส่ไหไว้ด้วยกับศพคราวนี้มันก็เป็นเรื่องความตายที่มันซ่อนอยู่ในรูปทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่การคิดแบบวางแผนนะครับมันเหมือนกับว่าเวลา painter เขาทำงานไปเนี่ยเขาก็จะ มันเป็นการหลอมรวมประสบการณ์แล้วมันก็ผุดขึ้นมาเองตามระบบของมันมันไม่ได้ ไปทำ research มาหรืออะไรเลยนะครับมันเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เราสะสมมาในการเรียนรู้ในชีวิตเรามันก็จะมีบางเรื่องที่มันเป็นของมันเองว่าเราต้องวาดอันนี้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 อันนั้นไอ้สิ่งที่เราหยิบยืมมาจาก ต้องเรียกว่าเป็นการ หยิบยืมรูปสัญญา3ตัวมาใช้ก็คือผู้หญิงนอนนะไอ้รูปปั้นรูปนั้น ซึ่ง The River มันก็เป็นความ เชื่อของเราดั้งเดิมอยู่แล้วว่าคนที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องผีพรายเนาะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาอะไรแบบนั้นนะแล้วมันก็เป็นผู้หญิงด้วยหมายความว่า มันมีความเป็น หลาย layer ของชั้นความหมาย ไอ้ที่เราใช้แล้วก็ พระแม่ธรณีองค์เนี้ย แล้วก็พระแม่คงคาด้วยก็นอนอยู่บน ทิวทัศน์ที่ประกอบจากรูปสัญญา 2-3 อย่าง ซึ่งผมมาวิเคราะห์แบบนี้ได้ในช่วงหลังนะครับเพราะว่าเราสอนหนังสือแต่ว่าตอนนั้นทุกอย่างมันทำออกมาเอง คำว่า appropriation ที่ถูกต้องเนี่ยคือมันหยิบมาใช้แล้วมันต้องเปลี่ยนบริบทด้วยคราวนี้มันเป็นเรื่องตามธรรมดาของคนที่ทำงานศิลปะคุณหยิบมาใช้เพื่อที่จะสะท้อนเรื่องของคุณเองอะแต่ว่าเราเห็นว่าอันนั้นมันเป็นคำศัพท์หรือว่ามันเป็นรูปสัญญาแหละที่มันสามารถถูกใช้แบบนั้นได้นี่ ผมก็ search หาอีก search หาภาพถ่ายทุกมุมเลยอะเท่าที่จะหาได้ของไอ้งานปั้นชิ้นนี้แล้วก็พอเราวาดไปเราก็เริ่ม เรียกอะไรอะพลิกแพลงมันอะคราวนี้เราจับมันตั้งให้มันเป็นเทวีเนาะคือเป็นเทพผู้หญิงในอีกความหมายหนึ่งเทพผู้หญิงมันก็เป็นความรู้ของเราเรื่องกรีก art อย่างเงี้ย จริงๆผมทำงานโดยอาศัยการได้ตัวประสบการณ์จากชีวิตจริงความรู้สึกทั้งหลายแล้วก็ความรู้ทางประวัติศาสตร์ศิลป์บวกกันอยู่ตลอดเวลา สมมติว่าผมจะยกความสวยของผู้หญิงสองแบบนะครับซึ่งไม่เหมือนกันก็คือ คนแรกก็คือราฟาเอลจะวาดผู้หญิงสวยแบบอ่อนโยนอ่อนหวานจริงๆ นะครับแต่ว่าโมดิเกรนี่มันมีด้านที่มันเป็น dark side อะ คือความสวยก็คือมันเป็น painting ที่สวยแล้วก็มันก็สะท้อนโลกข้างในของมนุษย์ได้อย่าง ทรงพลังมากผมคิดว่างานของโมดิเกรนี่มีเสน่ห์ตรงนี้มากแล้วก็งานของโมดิเกรนี่ก็เหมือนกับงานของราฟาเอลด้วยก็คือ งาน painting ของทุกคนแหละมันต้องเป็นดีไซน์ คือเขาสร้างฟอร์มเขา design form ซึ่งมันยืดแล้วนะครับมันยืดมันบิดมันไม่เหมือนธรรมชาติเลยแต่ว่ามันกลับสะท้อน ไอ้สภาวะ ภายในของมนุษย์ได้ลึกซึ้งกว่า ความเหมือนแบบภาพถ่ายมันอาจจะเป็นจิตสำนึกที่มันของพวกสมัยใหม่แหละนะครับที่มันสร้างภาษาที่มันต้องสร้างภาษาใหม่ ไม่เลียนแบบนะครับคนทั่วไปจะเข้าใจว่าศิลปะมันต้องเลียนแบบแต่สำหรับผมศิลปะมันต้องไม่เลียนแบบแต่ว่ามันต้องสร้างใหม่มันต้องดีไซน์บางอย่างแล้วไอ้ดีไซน์ของโมดิเกรนี่เนี่ย ทุกอย่างเลยนะครับทั้งวิธีป้ายพู่กันการจัดองค์ประกอบภาพรูปทรงของมนุษย์ของวัตถุ สำหรับผมอะปิกัสโซกับมาติสนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดใน painting สมัยใหม่ผมก็คิดว่า โมดิเกรนี่ก็สู้ได้เขาเหมือนกับผมอย่างก็คือเพราะเขาวาดโลกข้างในนะหลายชิ้นของเขามันก็ไม่มีตามันเจาะรูเนาะแล้วเราก็รู้สึก อันนี้มันเป็นความบังเอิญว่าเฮ้ยมันเจาะรูแล้วมันก็ลบมันเปิดช่องให้คน เข้าไปคนรู้ว่ามันมี space อยู่ข้างในแต่ space อยู่ข้างในมันสามารถที่จะแทนหรือว่ามันเป็นความรู้สึกของการที่บอกเราชัดๆเลยว่านี่คุณกำลังพูดถึงโลกภายในอยู่ผมคิดว่าผมกับโมดิเกรนี่มีส่วนตรงนี้ร่วมกันเลย สิ่งที่ผมวาดรูปที่ผมวาดมาทั้งหมดเป็นโลกภายในทั้งหมดเลยผมไม่เคยบันทึกโลกภายนอกเลยทั้งหมดก็คือการเอาโลกภายในเนี่ยออกมาผ่านภาษา ชนิดหนึ่งนะครับอันเนี้ย ที่ผมพูดว่ามันต้องเป็นดีไซน์มันหมายถึงว่าในท้ายที่สุดเราก็ค่อยๆเรียนรู้เพราะเราสอนหนังสือด้วย เราก็เลยสามารถกลับมาวิเคราะห์งานของเราเองได้อย่างมีหลักเกณฑ์ก็คือ painting หรือศิลปะทุกชนิดนะมันคือภาษามันคือภาษาที่มีระบบของมันเองแล้วทุกคนต้องพยายามสร้างภาษาของตัวเอง ขึ้นมา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับในการที่จะสื่อสิ่งที่เราอยากสื่อ